สวัสดีครับท่านที่สนใจในโซลาร์เซลล์ครับวันนี้พบกับผมไร่ข้าวโพดกินแดดนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่สวนมะนาวนะครับ สวนผลไม้สวนมะนาวของเรานะครับ มาติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้กับ submerse นะครับ เมื่อวานนี้เราได้ทำการทำโครงแผงแล้วก็ติดตั้งแผงไว้นะครับ จำนวน 8 แผงนะครับ550 วัตต์นะครับซันเทคแท้ นะครับผม จาก PS Solar นะครับ ใช้ทั้งหมด 8 แผงนะครับ ใส่กับให้กับ submerse ตัวนี้เป็น submerse เดิมที่มีอยู่แล้วเป็น submerse แฟรงกิน 1.5 แรง single phase นะครับ เป็น single phase นะครับไม่ใช่3เฟสนะครับอันนี้เราใช้กับ single phase นะครับโดยผ่านอินเวอร์เตอร์ของ โนเวม นะครับ โนเวม ตัว 8 แอมป์นะครับ ครับก็สามารถปรับใช้ได้ทั้ง single phase และ three phase นะครับ อินเวอร์เตอร์ของ โนเวม ตัวนี้นะครับ วันนี้เมื่อวานเราได้ทำการติดตั้ง โครงสร้างแผงแล้วก็ยึดแผงไปแล้วนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ เสานี่มาเสา1มา2นี่2เมตรนะครับ ห่างกัน2เมตรนะครับแผงซันเทครุ่นนี้ ตอนนี้จะเป็น550 วัตต์ mono นะครับ นี่ครับ550 วัตต์ บวกลบ 3% นะครับ จะอยู่ที่ โวลต์ใช้งานอยู่ที่13 แอมป์นะครับ42 โวลต์ ถ้า open โวลต์จะอยู่ที่49 โวลต์กับ14 แอมป์นะครับ ขนาดแผงตัวนี้ นะครับ กว้างที่2เมตร27เซนนะครับ ยาวนะครับ2เมตร27เซน กว้าง เมตร13เซนนะครับเมตร13เซนครึ่งนะครับ ความกว้างของแผงนะครับ ก็ ตอนนี้เรายึดกันที่8แผ่นนะครับ8แผงนะครับแผงที่1ไล่มาเรื่อยๆครับ จนมาจบที่แผงที่8อยู่ตรงนี้ นะครับ ก็การวายสายก็สลับแผงนะครับ สลับแผงขึ้นลงนะครับ แผงลงขึ้นแล้วก็ค่อมลบแผง1มาใส่1357นะครับเป็น246มันก็จะมา เหลือ2แผงสุดท้ายนะครับ ก็จะมาตกที่ขั้วลบของแผงที่2นี้นะครับ ขั้วบวกของแผงที่1นะครับ แล้วก็ดึงลงใส่อินเวอร์เตอร์ นี่ครับตามนี้นะครับเห็นไหมครับสลับ ขั้วลบจะติดกันนะครับขั้วบวกขั้วลบขั้วบวกขั้วบวกขั้วลบมันจะติดกันทั้งแต่ละแผงนะครับ นี่ครับนี่ลงมาที่อินเวอร์เตอร์ ตอนนี้50 เฮิรตซ์นะครับ 50 เฮิรตซ์เดี๋ยวเรากลับมาดูที่อินเวอร์เตอร์นะครับโครงสร้างแผงตัวนี้ใช้ เหล็กเสานะครับ4คูณ2นิ้วนะครับ4คูณ2หนา 1.2 มิลนะครับ 2 มิลแล้วส่วนตัวนี้จะเป็นเหล็ก กล่อง ครับก็เป็นเหล็กกล่องนะครับ4คูณ 1.5 นะครับ4คูณ2นะครับอันนี้3คูณ 1.5 นะครับ ก็ใส่ทั้งหมด4แผง5เสานะครับ ความยาวของแผงมันจะรวม9เมตร9เมตร20เซนนะครับ9เมตร20เซนติเมตร ครับผม แล้วก็มาจ่ายให้อินเวอร์เตอร์โนเวมตรงนี้ นี่ครับ ตอนนี้ก็50เฮิร์ตซ์เต็มๆนะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าแผงรุ่นนี้8แผงได้หมดกี่โวลต์นะครับ เดี๋ยวเราจะ stop run ก่อนนะครับ ครับผม ตอนนี้แผงอนุกรมกันมา8แผงนะครับ จะได้300นี่ครับ375โวลต์ ประมาณ380โวลต์ DC นะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับแผงกำลังสวยเลยครับแล้วมาจ่ายให้โนเวมตัวนี้ นะลอง run ดูนะครับ ก็ปั๊ม single phase จะกินกระแสสูงนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ run ไปได้50เฮิร์ตซ์มันจะกินกระแสอยู่ที่10แอมป์นะครับ10แอมป์นะครับ single phase 1.5 แรงม้านะครับ กินกระแสอยู่ที่10แอมป์ ครับ ใช้กับกล่องตัวนี้ได้นะไม่มีปัญหาอะไรครับไม่ร้อนไม่อะไรนะครับ นี่ครับกินตัวนี้ แนะนำให้เป็น มอเตอร์ three phase นะครับจะกินกระแสน้อยมากครับถ้าเป็นแฟรงกินจะอยู่ที่ 6.9 แอมป์ นะครับ1เฟส three phase นะครับแต่ถ้าเป็น single phase นี่จะอยู่นี่เลยครับ ราวๆ9แอมป์10แอมป์ประมาณนี้ครับ8 9 10แอมป์ run อยู่ประมาณนี้นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็ run เดโลครับไม่มีแดดครับวันนี้ ไม่มีแดดนะครับฟ้าครึ้มทั้งวันนะครับ นี่ก็กล่องก็ติดไว้ตรงนี้ นี่ครับ ก็ ทำงานแบบนี้ทั้งวันนะครับ ก็เปิด ทิ้งไว้เลยนะครับตอนเย็นก็ค่อยมาปิด ทีเดียวนะครับ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้งานได้ค่อนข้าง ดีนะครับทนมากครับ ตัวแรกๆผมใช้มา10 กว่าปีแล้วก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดเลย ผมเพิ่งซื้อมาเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ ใช้งานได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูปลายน้ำนิดนึง ปั๊ม single phase ตัวนี้ มันเป็นปั๊มเดิมที่มีอยู่แล้วนะครับ เป็นปั๊มเดิมที่มีอยู่แล้ว อยู่ตรงนู้นนะครับบ่อบาดาลอยู่ตรงนั้น เป็นปั๊มเดิมที่มีอยู่แล้ว เราไปดูน้ำกันนิดนึง อันนี้แรงมาก เราใช้รดน้ำข้าวโพดอยู่นะครับ ไร่แปลงนี้ก็มีไฟฟ้านะแต่เรา จ่ายค่าไฟเดือนหนึ่งนี่เยอะเลยครับ ค่าไฟเดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 2-3 พันได้ อันนี้เราก็ใช้แผงโซลาร์เซลล์ตรงนั้น ใช้กับปั๊มเดิม นี่ครับ ปั๊ม ตัวนี้เป็น 14 ใบพัดนะครับ 1.5 แรง 14 ใบพัด เป็นรุ่นได้น้ำน้อย นะครับผมน้ำน้อย แต่ก็ดันไกลครับ อัดไกล เหลือเฟือครับ 14 ใบพัดตัวนี้จะอยู่ที่ 12 คิวนะครับ ปกติแล้วผมจะใช้ปั๊ม 18 คิวนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊ม 12 คิว ได้น้ำน้อยมาก แต่ก็พอใช้ครับ ไม่เป็นไร แรงๆแบบนี้ทั้งวันนะครับ โอเคครับ โอเค งั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ มีอีกชุดหนึ่งที่ติดไปอยู่ในไร่นะครับ 8 แผงเหมือนกัน ในไร่ข้าวโพด แต่ว่าเดี๋ยวไว้มันโอกาสหน้าจะมารีวิวให้ดูนะครับ ส่วนวันนี้ให้ดูแผงนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ